ตัวหน่อย
นะครับผมลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ครับวันนี้เราชั่งพิกัด100
23ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ก็เกินนิดนึงครับ
เราคุมมากี่โลครับน้ำหนักนี้
ก็2-3 โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ผู้ปังผู้ซ้อมมีใครบ้างอยู่นู่น
ก็มีพี่พงศิริแล้วก็พรพิทักษ์ครับ
ครับเก็บตัวรวมๆกี่วันละ
เดือนกว่า
ครับพรุ่งนี้ต้องเจอใครนะ
พี่ซื่อสัตย์
โอ้โหเคยเจอพี่เขาไหม
ยัง
ยังไม่เคยเจอแต่แน่นอนเคยเห็นแล้วพี่เขามีอะไรบ้างดูแล้ว
ครับ ก็ หมัดแล้วก็เข่า
ครับวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆนะแล้วล่าสุดชกไปที่ไหนมา
ไปต่อยที่วันครับ
เป็นไง
ก็ แพ้น็อกเพชรน้ำโขง
ไป แพ้เป็นน้ำโขงนะวันนั้นยังไงคือประมาทนิดหน่อยคืออยากจะแลก
ไม่ได้
<laughs> คือเปิดหน้าเปิดตานิดเดียว
ครับ
นวมเล็กเป็นไง
มืดตึ๊บเลย
คือโดนเต็มๆก็ไปเหมือนกันเนาะแต่นวมใหญ่นี่พอทนไหวนะ
ครับ
<laughs> อายุเท่าไหร่แล้วครับ
23ครับ
คนจังหวัด
บึงกาฬครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
59ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูง100
170ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ก็100กว่าครับ
ครับฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมซื่อสัตย์มานพยิมครับ หรือว่าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับ
ครับ ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
123 ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรก
พอดีครับ
น้ำหนักนี้เราคุมกี่โล
คุมประมาณ 4 โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่เชียงใหม่ครับ
อยู่ค่าย
มานพยิมครับ
ความผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้าง
ก็มีชันคิดอภิมลศรีกับโกโก้มานพยิมครับ
ครับเก็บตัวมากี่วัน
เก็บตัวมาประมาณเรื่อยๆครับ ถ้าซ้อมหนักๆก็ประมาณเดือนหนึ่งครับได้ครับ
ก็คือแก๊งอยู่กับพี่แป๊ะเก่าก็ไปอยู่เชียงใหม่หมดเลย
ครับผม อยู่เชียงใหม่หมดแล้วครับ
แล้ววันพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
ลูกขวัญชูชีบะหมี่เกี๊ยวครับ
เค ยเจอน้องเขาไหม
ไม่เคยเจอครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาแล้ว
เคยดูคลิปในตำนานครับ
เป็นไงเอาไม่ถ้าไม่นับคลิปนั้นดิเอาฟอร์มก่อนหน้านี้เป็นไง
ครับ น้องเขาอาวุธหลากหลายดีครับผม
<laughs> แต่อย่าไปพยักหน้าใส่เขานะ
ครับ
แต่เขาก็ดูน่ากลัวอยู่นะอาวุธเขาพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็ชกตามสไตล์ของตัวเองครับก็เดินบทน้องไปเรื่อยๆครับ
ครับ ได้ชกที่ไหนมั่งหรือยังช่วงหลังนี้
ช่วงล่าสุดก็ต่อยวันลุมพินีครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็แพ้คะแนนอับดาละออนดาดครับ
เป็นไงออนดาเจอ บังเป็นไง ดุดันเลยนะ
ครับผม
เหนื่อยไหม คือ3ยกนี้ต้องเร่งทุกยก
เนาะ เร่งทุกยกครับออกอาวุธตลอดใช่ครับ
หยุดไม่ได้เลย ก็เลยอืดๆหน่อยเอาละไฟพรุ่งนี้5ยกเลย
ครับผม ก็สบายครับ 5 ยก
เอ้ยกลับมาเข้าทรงเราเนาะ
ครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 31 แล้วครับ
คนจังหวัด
พิจิตรครับ
ไปปล่อยกิโล
ไปปล่อย 60 ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยขวาครับผม
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง100
167 ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ประมาณสัก
เป็นร้อย
70-80 ประมาณเนี้ยได้ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ ผมก็ทำหน้าที่กับผมให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ